ต่อเนื่องเลยครับตั้งแต่วันที่ 20 เราก็เฝ้าสภาพอากาศมาโดยตลอดนะครับ
ครับ
จะบอกว่าพุ่งเป้าก็คงไม่ได้นะครับเพราะอุตุเราทำงาน 24 ชั่วโมงอยู่แล้วนะครับ
อ้าวครับ
ก็ จะเห็นว่าตั้งแต่วันที่ 20 มาจนถึงปัจจุบันเนี่ยเรามีฝนสะสมใน พื้นที่หลายพื้นที่แต่ว่าต้นน้ำของอุตภเปายังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ
ครับ
จนกระทั่งมาวันที่ 2 วันนี้ครับ 25 26 แล้วก็วันนี้วันที่ 27 เนี่ยปริมาณฝนที่ตกในลุ่มน้ำของอุตภเปานี่ค่อนข้างเยอะไม่ได้ลุ่มน้ำของอุตภเปาที่เดียวนะครับก็ตั้งแต่
ครับ ครับ
สงขลาถ้า 26 27 เนี่ยแต่สงขลาลงมาจนถึง ยะลาปัตตานีและนราธิวาสนะครับต้องบอกว่าตกหนักมากในหลายพื้นที่เกือบทุกพื้นที่เลยก็ได้นะครับอาจจะใช้คำนี้ก็ได้ครับอย่างเช่นที่ปัตตานีเนี่ย
อืม ครับ ครับ ครับ
ส่วนใหญ่แล้วเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณแต่สถานีที่ตรวจวัดได้ประมาณ 300-400 มิลนะครับรวมทั้งนราธิวาสด้วยครับส่วนสงขลาของเรานี่ ส่วนใหญ่ก็ ตกร้อยกว่ามิลขึ้นไปครับ
ครับ
ในหลายพื้นที่นะแต่มันอาจจะมีบางพื้นที่ที่ยังไม่ถึงนะครับแต่
ครับ
ถ้าผมถามเนี่ยก็คือเกือบทุกพื้นที่เป็นฝนตกหนักมากนะครับใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับโดยเฉพาะทางด้านลุ่มน้ำคลองอุตภเปาที่เป็นพื้นที่ที่รองรับน้ำเข้าสู่ตัวเมืองหาดใหญ่นะครับก็ในหลายพื้นที่ถึง
ครับ ครับ
200 มิลก็มีอย่างที่พระตงเนี่ยฝน
อืม
24 ชั่วโมงดูจากข้อมูลของทรัพยากรน้ำที่8เนี่ย 24 ชั่วโมงก็ 300-400 มิลก็มีครับ
ครับผมอืมอืมอืม คำว่าร้อยร้อยมิลนะ100 มิลลิเมตรขึ้นไปเนี่ย ในภาษาของอุตุเนี่ยถ้าเกิด สำหรับการเป็นฝนจริงๆนี่มันแบบประมาณไหนฮะ
ฝนหนักของอุตุนี่ต้องเกิน 90 มิลขึ้นไปนะครับเกิน 90 มิลนะครับ
ครับ อืม
ถ้าผมบอกว่าพื้นที่เฉลี่ยลุ่มน้ำคลองอุตภเปาอยู่ที่ 200 มิลเนี่ย
ครับ
นั่นหมายถึงว่าคาดการณ์ว่าปริมาณฝนที่ตกมาแล้วเนี่ยประมาณสูงจากพื้นนะครับเป็นปริมาณน้ำสูงจากพื้น 20 เซนครับ
โอ้ครับ20 เซนติเมตรนะเกือบไม้บรรทัดแล้วอืม
ก็คือ ครับ 10 มิลก็ 1 เซนนะครับเทียบว่าฝนตกตรงนั้นน่ะมีปริมาณน้ำเหนือพื้นดิน
ครับ อืม
1 เซนแต่ถ้าพื้นดินแห้งมันก็จะซึมไปแต่ถ้าพื้นดินไม่แห้งมันก็จะบ่ามาลงที่ต่ำนะครับ
อืม ครับ อืมซึ่งตอนนี้ก็คงจะอิ่มทั่วๆกันแล้วดินคงจะซึมลงได้ยากแล้ว
ก็คงจะเป็นขอเรียนคุณบัญชรทราบเลยครับ
อืม
ในหลายพื้นที่เข้าสู่ภาวะวิกฤตครับ
ครับ
ก็ เป็นฝนตามฤดูกาลแต่มีปัจจัยเสริมเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศมาเกี่ยวข้องนะครับก็คืออย่างที่ถ้าติดตามเราตั้งแต่หาดใหญ่เข้มแข็งผมบอกแล้วครับฝนเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไป มันตกปริมาณมากกว่าเดิมในระยะเวลาสั้นๆนะครับตรงนี้อะไรส่งผลกระทบของเรานะครับ ครับคือตอนนี้ถ้าดูจากข้อมูลนะโดยเฉลี่ยทั้งลุ่มน้ำเนี่ยครับน่าจะไม่ต่ำกว่า160
อืม
มิลถ้าผมดูจากปริมาณฝนแต่ไม่ได้คำนวณน้ำแบบทางชลประทานนะครับเพราะว่าถ้าถามถึงสถานีของอุตุที่อยู่ในลุ่มน้ำเองนะมีอยู่3สถานีเนี่ยส่วนใหญ่แล้วตกประมาณ200
ครับ
มิลครับ
ครับผม อืม
ครับปี 43เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดฝนเฉลี่ยทั้งลุ่มน้ำประมาณ200 มิล
ครับผม
นะครับ ตอนนี้เราตกมาแล้วค่อนข้างจะเยอะและถามผมว่าถ้าถามผมต่อว่าและอีก 24 ชั่วโมงหน้าจะตกยังไง
อืม ครับ
คาดการไว้ว่าตกหนักมากไม่ต่ำกว่าอีก100 มิลนะครับ
โอ้ครับ
เราคาดการณ์ว่าอีก24 ชั่วโมงข้างหน้าเนี่ยตั้งแต่7 โมงเช้าวันนี้ไปนะครับพื้นที่ส่วนใหญ่ของ จังหวัดสงขลาเนี่ยมีโอกาสเกิดฝนเกิน100 มิลลิเมตรนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราตกมาแล้วเกิดบางพื้นที่ก็200บางที่300บางที่400
อืม
มิลนะครับแล้วเราจะอาจจะเกิดอีก100 มิลนะครับ27 ถึง 30เนี่ยก็ยังมีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่นะครับต้องใช้คำว่าแต่ก่อนเราจะบอกว่าหนักหลายพื้นที่หนักมากบางแห่งใช่ไหมแต่ตอนนี้27
ครับ
ถึง 30เราคาดว่าจะเกิดฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่นครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสนะครับ จึง
ครับ
เรียนเตือนพี่น้องประชาชนนะครับว่ายังไงช่วงนี้ให้ติดตามข่าวทางการนะครับต้องเน้นย้ำเลยแล้วก็อย่าส่งข่าวที่ไม่ใช่ทางการเพราะว่ามันจะเกิดความสับสน
ครับ